วัดนี้ก็สร้างได้สวยงามพอสมควรนะครับ บรรยากาศ วิวทิวทัศน์สวยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือพิธีสรงน้ำพระนะครับ หลังจาก เวียนเทียนจบแล้วนะครับกลับมาสรงน้ำพระบาทเนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นรูป พญานาคเป็นบันไดขึ้นไปสั้นทั้งๆอีกนะครับ จะมีรูปหัวพญานาคนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นหางขึ้นไปนะครับ เราสามารถย่างขึ้นไปเที่ยวชมได้นะครับ มีกุฏิ มีศาลาอีกนะครับ อยู่ทั้งๆนะครับนี่ครับ ถ้าผู้ใดมาเที่ยววัดถ้ำพระทองแล้วก็จะได้เห็นนะครับ บรรยากาศนะครับ ผู้คน มาเที่ยวกันหลายนะครับ มีการจุดบั้งไฟพร้อมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาย่างขึ้นไปชมเมืองเทิงๆนะครับนี่ครับ บรรยากาศผู้สาวก็มาเซลฟี่กัน <laughs> ถ่ายรูปกันอยู่แถวนี้นะผู้สาวมาแต่บ้านใดน้อเนี่ยน้อ บ้านคอเขียวนี่ครับมีแต่ผู้จบๆงามๆเด้อผู้สาวบ้านคอเขียวนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพุ่นห้าขึ้นไป ชมเมืองเทิงๆนะครับ มีศาลาอีกนะครับอยู่ทางเทิงนี่นะครับ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่นา เที่ยวนาชมนะครับ ผู้ใดมาแล้วก็ อยากให้ขึ้นมาชมนะครับ วัดถ้ำพระทองนะครับ อยู่ที่บ้านโคกตาทอง ตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครเฮาคือเก่านะครับ นะครับเป็นศาลาเย็นอีกศาลาหนึ่งนะครับ มีรูปปั้น พญานาคนะครับทางขึ้น นะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ทางย่างเลาะไป ชมวิวทิวทัศน์ภูเขานะครับ ใส่ลำของเขาจุดบั้งไฟ
น้องเรื่องครับ
มันเทิงคุณบ่
ครับ
ไกลบ่
ที่นี่ครับ
ฮะ
ใครยูทูบ
YouTube
FC ครับ
FC ตัวอยู่บ้านใด
มันจะปลาครับ
อาจารย์ปาอย่าลืมเข้าไปชมเด้อคนล่าฝัน ชาแนลเด้อ
ครับผม
อย่าลืมกดเข้าไปเบิ่ง
ครับผม
FC พ่อ FC FC รุ่นน้อยแหละครับนี่ครับเรียนสั้นใด
ป.5ครับ
ป.5นี่ครับมาจากบ้านจำปานะครับ FC ผม มีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ด้วยครับ
ในขณะที่เราเวียนเทียน
ตอนนี้ก็แล้วพิธีทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ
เดินสามรอบ
ต่อไปก็จะเป็นการเวียนเทียนแล้วครับบัดนี้
หรือว่าครั้งที่หนึ่ง
เวียนเทียน
หรือว่าเราได้เริ่มนึกถึง
นี่ครับ
พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ วันนี้ เรามานึกถึง
เกิบ ผมไปใส่เกิบบ่
ว่าง่ายมาคือมานึกถึงพ่อเจ้าของนะ
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังเวียนเทียนนะครับ
รวม
ได้เวลาแล้ว
พ่อในที่นี้หมายถึงพ่อในด้านธรรมะ
อันนี้ ผู้จัดการลงนม
เผยแผ่ธรรมถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า
บรรยากาศนะครับ
เราทั้งหลายก็ไม่สามารถ
ตอนนี้กำลังเวียนเทียนนะครับ
รู้จักบาปบุญโปรดพวกเรา
ตอนนี้เพิ่นก็ พาเวียนเทียนนะครับ
โดยสอนให้ทำดี ละเว้นความชั่ว และก็ทำจิตใจให้ บริสุทธิ์สะอาด สำคัญคือด้านจิตใจ
ตอนนี้ก็
โดยเฉพาะวันนี้
แล้วพิธีทางพุทธศาสนาแล้วนะครับ
เป็นวันที่พระ บรรลุธรรม
พระเพิ่นสวดมนต์
เป็นพระอรหันตสมบัติ
จบ
ในโลก
17บทนะครับ17บท
อยากเป็นผู้ที่
ครับ
ร้อน
ตอนนี้ก็ ในเวลาเวียนเทียนนะครับวันนี้วันวิสาขบูชาพร้อมนะครับ เลยต้องทำพิธีเวียนเทียนก่อน แล้วก็จังสิสรงน้ำพระนะครับ นี่ครับ เวียนเทียนมาตรงที่ พระใหญ่นะครับครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คืองานสรงน้ำพระนะครับวัดถ้ำพระทอง ตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ
บางทีเราก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ทำขนาดนิดหน่อยทำไม่มาก
นะครับ ตอนนี้เป็นพิธีการ
แต่ถ้าเราทำบ่อยๆนานเข้าเป็นนิสัย
เวียนเทียนนะครับ
เราเก็บใส่ใน
พิธีทาง พุทธศาสนานะครับ
ฝากเก็บไว้
ตอนนี้พระสงฆ์นำหน้านะครับ ทำการ สวด มนต์ไปนำนะครับ ในพิธีการเวียนเทียนนะครับ รอบบริเวณวัดถ้ำพระทองนะครับ ครับ ครับ วัดนี้ก็สร้างได้สวยงามพอสมควรนะครับบรรยากาศ วิวทิวทัศน์สวยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตั้งอยู่ทั้งเขา ภูผาเหล็กนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง เวียนเทียนนะครับ วันนี้เป็นวันวิสาขะ เวียนเทียนแล้วก็จะเป็นพิธีการสรงน้ำพระนะครับ
เดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บและความตายเป็น
ครับ ทางญาติโยมเข้ามา กันหลายนะครับนะครับ
วิสาขบูชานอกจากว่า ถือว่าได้มีโอกาส หรือว่าไม่ มาในชีวิต แม้จะอยู่ไกล
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศการเวียนเทียนนะครับ เวียนเทียนแล้วก็สิมาสรงน้ำพระอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ
ได้มีโอกาสสรงน้ำ
เวียนเทียนซะก่อนนะครับ
พระพุทธรูปที่
ญาติโยมก็มากันหลายนะครับ
พุทธรูป
มาเวียนเทียน
ถ้ำพระแห่งนี้
นี่ครับ
ถือว่าเป็นการ
พ่อออกแม่ออกญาติโยมมากันหลายบ้านหลายตำบลนะครับ
พุทธบูชาก็ถวายเป็นพุทธบูชา ในส่วนดอกไม้ก็
นะครับ
นิมนต์ครับวางไว้ ในที่อันสมควรที่ด้านหน้าถ้ำพระทองได้
หลังจากเวียนเทียนแล้วก็สิ สรงน้ำพระนะครับ
ท่านนายอำเภอ
หลังจากเวียนเทียนครบ3รอบแล้วนะครับ
นำไปวางที่
นี่ครับ หลังจาก เวียนเทียนจบแล้วนะครับเพิ่นก็สิเอาดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ มาวางอยู่ หน้าพระประธานองค์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องญาติโยมนะครับก็สิเอาธูปเทียนมาวางนะครับ หลังจาก เวียนเทียนจบแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือ บุญ สรงน้ำพระนะครับ วัดถ้ำพระทองนะครับ อยู่ที่ตำบลคอเขียวนะครับ อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร นะครับผู้ใดบ่เคยมากะปีหน้าก็มีอีกนะครับเพิ่นก็จัดอีกนะครับ วันวิสาขะปีหน้าก็มีอีก ผู้ใดที่เห็นคลิปแล้ว อยากมาเที่ยวนะครับ ปีหน้าก็มาได้นะครับ ช่วงวันวิสาขะนะครับ ทุกปีนะครับเพิ่นสิจัดงานสรงน้ำพระ วัดถ้ำพระทองนะครับนี่ครับ วิวทิวทัศน์ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับนี่ครับ วัดถ้ำพระทองนะครับ มาถ่ายรูป มีบั้งไฟจุดพร้อมนะครับนี่ครับ มีจุดบั้งไฟพร้อม นี่ครับ บริเวณลานตรงหลังวัดนี่นะครับ ตรงหลัง ถ้ำนี่เพิ่นก็มี ลานปูนเนี่ยคนมา ชมวิวนะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ นี่ครับ ปีหน้าเพิ่นก็จัดอีก ผู้ใดที่ยังบ่ได้มาอยากมาก็มาได้นะครับ บุญ สรงน้ำพระวัดถ้ำพระทอง ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับการนี้นะครับ หลังจากเวียนเทียนแล้วเพิ่นก็สิสรงน้ำพระครับบัดนี้ อ่ะ อีกจักหน่อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศสรงน้ำพระให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ
ที่นี่
นี่ก็คือพิธีสรงน้ำพระนะครับ หลังจาก
ที่ไก่เนี่ยผู้ขาก็ได้มา
เวียนเทียนจบแล้วนะครับก็มาสรงน้ำพระบาดนี้ นี่ครับ
หลงเรื่องบางทีก็ได้
นี่คือ
อย่างปีนี้
พิธีการสรงน้ำพระนะครับของวัดถ้ำพระทอง
พระสงฆ์ส่วนหนึ่งก็เข้าจังหวัด ไปจังหวัดไปแห่วันวิสาขบูชา
ตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะจัดทุกปีนะครับ
ปีนี้มีพิเศษที่ถ้ำพระก็มีขบวนอัญเชิญ
วันวิสาขบูชานะครับ จะต้องจัด
พุทธรูปโบราณ
สรงน้ำพระ วัดถ้ำพระนี่นะครับนี่
ล้อมรอบองค์ถ้ำพระ
ครับวัดเป็นสวยงามนะครับ
แล้วก็มีการแสดงของลูกหลาน เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชา
ตอนนี้ หลังจากเวียนเทียนแล้วนะครับก็จะมี
ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงาม
พิธีการสรงน้ำพระบานนี้ครับ
ควรแก่การ
นี่ครับ
ส่งเสริม ให้มี เพราะเจตนาที่เราทำก็เพื่อน้อมถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เราไม่ได้ทำเพื่อความสนุกสนานแต่เราทำ
นี่คือวิธีการสรงน้ำพระนะครับ
มีจุดประสงค์เพื่อจะน้อมถวายเป็น
นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การสรงพระนะครับสรงน้ำพระนะครับ วัดถ้ำพระทองนะครับ นี่ครับ
ศึกษาที่
จะมีทุก ปีนะครับ วันวิสาขบูชา นะครับ หลังจากเวียนเทียนแล้วนะครับพระกสิมาสรงน้ำพระนะครับ นี่ครับ
เราเหลือไปก็สามารถ
สำหรับท่านใดที่บ่เคยมาก็อยากให้มา
ลูกหลานเราก็ได้
นะครับ มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับจะจัดทุกปีนะครับสำหรับ งานสรงน้ำพระ ผู้ใดบ่เคยมาก็มานะครับ ปีหน้ามาได้นะครับ วันวิสาขบูชาเด้อ ที่มี งาน สรงน้ำพระวัดถ้ำพระทอง บ้านโคกตาทองตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเฮา นี่ครับ
ว่าน้ำเป็นมงคลแล้ว
เบิ่งบรรยากาศนะครับ
พระพุทธเจ้า
การ เข้าสรงน้ำพระนะครับ
ที่
นะครับ
ศึกษาที่ วัดถ้ำพระ
นะครับ ผู้ใดยังบ่เคยมาก็อยากให้มาชมนะครับ เพิ่นจะจัดทุกปีนะครับงานสรงพระ
ปีหน้าต่อไปก็มีโอกาสก็ให้มา
วัดถ้ำพระทองนะครับ
หลายปี
สิตรงกับวันวิสาขบูชาทุกปีนะครับ
จะได้มีบรรยากาศ
จะจัด งานบุญสรงน้ำพระวัดถ้ำพระทองนะครับ หลังจากสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็
ต่อไป
พ่อแม่พี่น้องญาติโยมก็สิ แยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านนะครับ เป็นนวเสร็จพิธีนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
เด็กแม่
ครับ
พ่อตอนนั้นตัวนั้นก็กล่าวว่า มาเพื่อ
ครับ
มาทำบุญน้อมมา
ชมบรรยากาศสรงน้ำพระนะครับ
สถานที่แล้วก็ ศรัทธา
นี่ครับ นี่คืองานบุญสรงน้ำพระนะครับ วัดถ้ำพระทอง บ้านโคกตาดทองนะครับตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับนะครับ พ่อแม่พี่น้องญาติโยมนะครับ ในเขตอำเภอวาริชแน่ แล้วก็ในเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับกับมานะครับนี่ครับ ผู้คนมากันหลายนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของวัดถ้ำพระทองนะครับ บ้านโคกตาทอง ตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครตอนนี้พิธีการสรงพระ หรือว่าเวียนเทียนก็จบสิ้นลงแล้วนะครับเนาะ สำหรับวันวิสาขบูชาปีนี้นะครับ ปีหน้าพุ่นละครับเจอกันนะครับ นี่ครับบ้านนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับนี่ครับ นี่คือทางลงนะครับ ทางลงจากวัดนะครับ อาจจะเป็นค่อยๆลงไปนะครับสั้นๆแน่ค่อยๆเนี่ยนะครับ ปีหน้า มาใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเห็นมาเที่ยวกับมานะครับปีหน้าวันวิสาขะนะครับก็สิมีอีกนะครับ สรงน้ำ พระนะครับ วัดถ้ำพระทองตั้งอยู่บ้านโคกตาทองนะครับ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ปีหน้า จัดอีกนะครับเพิ่นก็จัดทุกปีแหละครับ นะครับ ทาง ขึ้นเขานะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ทั้งเขาภูผาเหล็กนะครับ ทั้งภูเขาทั้งภูผาเหล็ก นะครับ ตอนนี้แล้วงานแล้วนะครับโรงทานก็เก็บ เบิดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับบัดนี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับสวัสดีครับ